นี่เลยนะครับ VIGOCHAMP นะครับ 2.5E VN Turbo Prerunner 4 ประตูเกียร์ manual 5 สปีด สวยๆนะครับ ใครอยากได้นะรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงนะครับ รถมีทรงนะ มีล้อมงล้อแม็กให้เรียบร้อย นะครับ ภายในสีเบจด้วยคันนี้นะครับ เลขไมล์130,000นะครับ รถปี 2013 นะครับ เลขไมล์130,000รถปี 2013 นะครับ ราคานะครับ 449,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ 449,000 บาทนะครับ กับตัว VIGOCHAMP VN Turbo ปี 13 คันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้เอากระบะ Toyota นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะ เป็น 4 ประตูนะครับ ตัว Prerunner นะครับ สีขาวนะครับ มีล้อแม็กขอบ 20 มาให้แต่สำหรับใครที่หลงรักนะครับ ในตัว VIGOCHAMP นะครับ ต้องบอกเลยคันนี้นะครับ เป็น VIGOCHAMP 2.5E VN Turbo นะครับ ปี 2013 นะครับ เลขไมล์ 130,000 กิโลนะครับ ราคา 449,000 บาทนะครับ กับตัว VIGOCHAMP สีขาวตัวนี้นะครับ ดูเลยนะครับ หล่อๆเลยคันนี้ นะครับ ไฟหน้าเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ ไฮโดรเจนหลอดใสมาก นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ใสๆปิ๊งๆนะครับ รถ 4 ประตู Prerunner จริงๆ คันนี้ผมไปรับมาเองนะเนี่ยนะครับ ขับง่ายมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2005 นะครับ เกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual 5 สปีด เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับ ที่เป็นเครื่อง 1KD นะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ นะ สีเดิมทั้งคันนะครับ เราแค่ขัดเงานะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าครับ เบิกใหม่นะ โครเมียมใหม่ๆ เลยตัดสีเทา นะครับ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ คันนี้นะครับ ชุดโป่งลงโป่งล้ออะไรต่างๆ ก็เป็นของเดิมหมดเลยนะครับ แนบชิดแบบนี้ นะครับ ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะ 449 นะครับ ผ่อนประมาณ 8-9 พันนะครับ แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะครับ ได้รถ 4 ประตูตัวสูงนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กนะครับ ไป 4 วงเลยนะครับ ล้อสวยๆเลยขนาดยางก็ 265 60 R18 นะครับ ชุดช่วงล่างด้านล่างก็เดิมๆนะครับ บางโคลนอะไรต่างๆนะครับ นะต้องบอกว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำจมหนักแน่นอนนะครับ ด้านข้างก็โลโก้ Hilux VN Turbo อยู่ครบหมดนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ครอบด้วยโครเมียม นะครับ มีไฟเลี้ยว มีกันสาดติดฟิล์มมาหมดแล้วนะครับ กระจกโตโยต้าแท้เหมือนเดิมนะ ผมบอกเลยคันนี้ นะครับ รถสวยมากนะครับ ราคา 449,000 บาทนะครับ กับ VIGOCHAMP PRERUNNER แบบนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม มันจอดอยู่ที่แคบ <laughs> แล้วมันขยับรถออกค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ภาพอาจจะ ดูยากนิดนึง นะครับ เนี่ยเป็น 4 ประตูนะครับ Prerunner นะ 449 คันนี้ปี 13 นะครับ จัดฟรีดาวน์ได้นะ ผมบอกเลยว่าจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ กันชนด้านหลังเป็นสแตนเลส นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับ มีไฟเบรกให้ นะครับ รถสวยๆเลย นะโครงสร้างอะไรต่างๆ เดิมหมด นะครับ ชุดช่วงล่างด้านล่างอย่างเดิมนะครับ แห้งๆดำๆไม่มีสนิม นะครับ คันนี้ปี 2013 นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถกระบะตัวสูง นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะครับ โครงสร้างด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ รอยพับเดิม นะครับ รถสวยๆนะสำหรับตัว VIGO Champ ถ้าใครอยากได้เนาะคันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับผมในเพชรยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับ ปี 2013 นะ รถมีทรงมากนะครับ หล่อมาก นะคันนี้นะอันนี้เราขัดสีนะ มันเลยดูขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะ คัดทรงคัสซีนะครับ ดูนะครับ เดิมๆ สวยๆ ไม่มีผ่าไม่มีเว้า นะครับ รถเนียนมากคันนี้เนียนกริบเลย นะภายในเป็นสีเบจนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจแผงประตูก็เป็นสีเบจนะตัดกับสีเทา สีเบจตัดสีเทานะครับ แล้วก็ตัวเบาะ เป็นหนังแบบนี้ นะครับ สวยงามนะ มีสลักคำว่าวีโก้อยู่ด้วย นะครับนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่อยากได้ตัวนี้ทำยังไงนะครับ บอกผมเลยนะ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลย นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล นะครับแผงประตูเดิมนะครับ เป็นอาร์คเดิม นะครับคันนี้ราคา 449,000 บาทนะครับเกียร์ manual 5 สปีดพวงมาลัย 4 ก้านนะครับ เกียร์ manual 5 สปีดนะหน้าจอก็เป็นวิทยุนะครับแอร์เป็น manual นะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ เพราะว่าตัว คือจริงๆรุ่นนี้เป็นรถกระบะที่หลายๆท่านคงนะครับจะเข้าใจเรื่องระบบมันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า จุดหลักๆเลยของคันนี้ นะผมบอกเลยง่าย ๆ ก็คือ รถมันเป็นตัว ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับรถมันเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเอ้ยขับเคลื่อน2ล้อนะขออภัยเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ได้เป็นตัวสูง4ประตู นะครับรถเดิมๆโครงสร้างเดิมนะได้เป็นสีขาว4ประตูมีล้อแม็กไมล์น้อยปี13นะครับจุดเด่นๆเลยนะครับราคาถูกมากนะถ้าเป็น4ประตูตอนแรกก็ราคา บางทีก็5ต้นๆบางทีก็4ปลายๆ นะครับแต่คันนี้นะครับเป็น 2.5 VN Turbo นะครับราคา 449,000 บาทนะครับกับรถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลย นะครับก็ผ่อนนานสูงสุดได้84งวดนะครับได้84งวดแผ่นเพจเดิมครบ นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับทั้งฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝากระโปรงหลัง นะครับยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับกับ ตัว Toyota VIGOCHAMP นะ 2.5 EVN Turbo ปี 2013 นะครับขอบคุณครับ